นี่ก็ได้มาแล้ว เราสั่งเป็น Oppo Band นะ ชึบ มาดูกันว่าภายในกล่องจะมีอะไรบ้าง ก็มีคู่มือ มีภาษาอังกฤษ อินเดียหรือเปล่านี่ อืม แล้วก็มีพวก Safety Guide ก็จะมีให้เราใส่พวกประกันลงไป เวลาซ่อมก็คือเอาไปให้กับทางศูนย์ได้เลย อันนี้ซื้อมาเป็นรับประกันหนึ่งปีนะคะ แล้วก็มีนี้ แล้วก็นาฬิกา นี่พอดีนะใส่แล้ว นี่มันก็จะตั้งได้หลายหน้าจอนะคะ นี่ ตั้งได้ประมาณห้า ส่วนเวลาก็จะตั้งได้สองตัว ถ้าลงก็จะมีนี่ค่ะ Messenger ตั้งค่า To Weather Breathe Sleep นี่เลย แล้วก็ Daily activity ก็จะมีก้าวเดิน แคลอรี่ที่เผาผลาญ Workout ไปกี่นาที Workout ก็จะมีสิบสองตัวค่ะ ก็วิ่ง มีเดิน มีขี่ ปั่นจักรยาน มีว่ายน้ำด้วย อืม แล้วก็ Heart rate นะคะ เดี๋ยววัดให้ดู พอดีนะเป็นคนใจเต้นแรงอยู่แล้ว คาดว่าน่าจะสูง นั่นไง เพราะเมื่อกี้เพิ่งเดินขึ้นมา ก็คือต้องพักประมาณสามสิบนาทีถึงจะ ถึงจะเต้นช้ากว่านี้นิดนึง ถ้าปกติก็คือต้องต่ำกว่าร้อยนะคะ อันนี้แบบเหนื่อยอยู่ อืม แล้วก็ลองมาวัด SpO2 กัน ค่อนข้างช้าเลยเนาะ เขาบอกให้อยู่นิ่งๆนะคะ นิ่ง ฮะ วัดใหม่ นิ่งสุดๆแล้ว น่าจะเพราะว่าใส่ไม่แน่นหรอ ตัววัดมันเลยแบบ วัดไม่ได้ อืม นี่ก็เขามีให้กดดูด้วย เนี่ย ถ้าปกติก็ประมาณ เก้าสิบถึงร้อยนะคะ อืม นี่ sleep นี่เมื่อเช้าก็นอนไปก็จะบอก deep sleep light sleep แล้วก็ไปเช็คกับแอปได้อีกที อันนี้หายใจเขาก็จะให้หายใจตาม นี่อากาศก็จะแบบนี้ มันก็จะเชื่อมกับโทรศัพท์ของเรา ต้องเชื่อมกับโทรศัพท์อะค่ะ แล้วก็เปิดเน็ต อืม กล้องอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ ลองใช้ดูแล้วกับ iPhone แต่อันเนี้ยใช้ไม่ได้ ในกระปุกก็ตั้งได้ห้า ห้าเวลานะคะ ก็ไปตั้งเอาในแอป อืม อันนี้มีเวลาแปรงฟัน เวลามาร์กหน้า อันนี้หุงข้าว เนี่ยแล้วเราก็ตั้งได้เอง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง หนึ่งนาทีเหรอ หนึ่งวิเหรอ ลองดู วิหนึ่งด้วย นี่แล้วแขนก็จะรู้สึกสั่นๆหน่อยนะคะ เพลงก็ มันก็ต้องเชื่อมกับโทรศัพท์ มันจะกดหยุดกับโทรศัพท์ได้ ตัวตั้งค่าก็จะมี ดี เอ็น ดี ก็ do not disturb ก็อย่ารบกวน อันนี้แสง อ่ะ อันนี้ความสว่างหน้าจอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Display time ก็อันนี้ตั้งได้ ตั้งได้สูงสุด สิบ วินะคะ Vibration ก็เราเลือกได้เลย อ๋อ จะแรงจะเบา อันตั้งเป็นปกติเอาเนาะ Reset Shutdown Restart เนี่ย About Band ไปดูมา ก็จะมีเวอร์ชัน มี เอส เอ็น มี Bluetooth มีชื่อ device อืม ข้อความ อืม เราก็ เนี่ย มันก็ ก็เตือน เนี่ยมันก็ขึ้นเลยนะว่าแบบ เขียนว่าอะไร อืม ถ้าลบก็ชึบ เรียบร้อย เข้าไปดูก็ อืม ไม่มี ลองดู activity กันนะ เราดูว่า เอาเป็นเดินก็แล้วกัน นี่ก็เป็นอย่างนี้ ก็กดเดิน เดี๋ยวจะเอาผลมาให้ดูนะคะว่าที่แอปอะมันจะแสดงว่าอะไร
A few minutes later.
นี่เป็นไงใช่ไหม พอเราเดินไปได้พักหนึ่งแล้วก็ ถ้าเราอยากหยุดเราก็ปัดแล้วเราก็แตะค้าง ชึบ กดหยุด โอเค ชึบ เดี๋ยวเราไปดูในแอปกันว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะเราก็เสิร์ชหา นี่ Heytap ก็กดดาวน์โหลดเลย ชึบ อ่า เราดาวน์โหลดมาไว้แล้ว นี่ นี่ใช้กับ iPhone นะคะ ก็ตั้งอะไรให้เรียบร้อยก่อน หน้าจอก็นี่ สามารถใส่รูปได้ด้วยนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบบเลย อ่ะ สามารถเลือกรูปจากอัลบั้มมาได้ด้วยนะ หรือว่าจะถ่ายรูปก็ได้ ชึบ ก็เลือกอย่างนี้ ก็กดดัน เนี่ยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้ อืม แต่เราเลือกเป็นสองตัวนี้แล้วกัน นี่ก็แล้วแต่เลยว่าทุกคนจะให้แจ้งเตือนอะไรบ้าง นี่นาฬิกาก็กดตั้งได้เลย Workout Health Setting ก็นี่ Heart rate จะกด realtime ก็ได้นะคะ แต่แบตก็จะหมดเร็วหน่อย SpO2 ก็อันนี้จะให้นัดจะตั้งให้มันเป็นวัดแค่เฉพาะตอนหลับนะคะ อันนี้เขาจะก็จะบอกว่าต้องกด หาต้องกดยังไง หามาดู เนี่ย ข้อเสียของ เพราะว่าซื้อมาใช้กับ iPhone หรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยมันไม่ขึ้น อันนี้ก็ไม่ตรงกับใน อ่ะ ตรงไหมเนี่ย หนึ่งจุดสองชั่วโมง แต่วันนี้ จริงวันนี้ก็เห็นนะ นอนไป อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ เนี่ยแต่จะไม่แสดงว่าไปเดินที่ไหนมา อ่าฮะ เนี่ยหัวใจก็จะวัด แบบ realtime อืม ก็จะแสดงแบบนี้ อันนี้ SpO2 ตอนหลับ รูปนี้มันไม่ มันไม่ชัดเลยเนาะ อ่า อันนี้เขาก็บอก แต่ข้างนอกอะดูโอเคกว่า แต่ heart rate อะไม่ได้เลย แบบ อืม ยังไงคะพี่สาว ไม่เลย อ่ะ อันนี้ก็จะมีบอกได้ อ่ะฮะ จริงเราก็ เราก็เดินอยู่นะ อะไรวะเนี่ย นี่แหละข้อเสีย คือตอนถามกับทางนั้นเขาก็ไม่บอกอะไรเลย นี่ ตรงนี้ก็ดีอยู่นะ แต่มันวัดแบบหัวใจปกติไม่ได้ เหมือนว่าต้องกดเดินเท่านั้นอะ แบบกดเดินกดทำกิจกรรมมันถึงจะวัดแล้วแสดงมา นี่ก็อัปเดตนะคะ โอเค เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว อืม เชื่อมกับแอปของอันนี้ได้ แต่ แต่มันจะเชื่อมเป็นพวกอันนี้แทน พวกสเต็ปก้าวเดิน Personal Profile ก็ตั้งได้เลยนะคะ อืม ก็ประมาณนี้แหละ ผิดหวังอะ อืม นี่อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เขาวัดหัวใจนะคะ ถ้าเป็น อันนี้นัดตั้งเป็นทุกหกนาที แต่ถ้าเป็น เอ่อ ออกซิเจน วัดออกซิเจน เซนเซอร์จะเป็นสีแดง เดี๋ยวให้ดู นี่ อ่า ประมาณนั้น เวลาชาร์จนะคะ ก็ต้องแกะออกมาก่อน ก็แกะนี่ด้านหนึ่งก่อน แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เอาลงมา ชึบ แบบนี้ แล้วก็ นี่ประกบไปเลย มันจะมีอย่างงี้ เห็นปะ เออ เป็นแง่งสองอัน ก็กดปุ๊บ เห็นไหม มันก็ได้ แล้วก็เสียบอันนี้เป็น ยู เอส บี นะ ก็สามารถเสียบคอมได้เลย นี่ก็จะขึ้นอย่างนี้ ก็ชาร์จเต็มแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็เท่าที่นัดใช้แบบที่นัดตั้งนะ ว่าเป็นแบบนอน ตอนนอนก็ให้วัด realtime SpO2 ก็แล้วก็ heart rate ที่ตั้งไว้ให้วัดทุกหกนาที ก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ อืม ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ชาร์จอีกที